ย้อนรอย 5 คดีดังทั่วโลกนะครับที่ฆาตกรเนี่ยยังลอยนวลอยู่นะครับหรืออาจจะตายห่าไปแล้วนะเพราะแก่ตายที่รู้มันไม่ได้ติดคุกไงนะครับ คือผมต้องบอกนะครับว่าคลิปทุกคลิปที่ผมทำขึ้นมานะครับไม่ได้มีเจตนาหมิ่นเหม่นะครับหรือว่าดูถูกหรือแม้แต่ อยากจะให้ใครมาทำตามนะครับเพียงแต่ผมทำขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อให้คนที่ดูเนี่ยเป็นอุทาหรณ์นะครับให้ระวังตัวมากขึ้นนะครับก่อนที่จะเม้นด่านะครับใช้สมองนะครับแล้วก็ฟังผมให้ดีนะอย่าใช้ส้นตีนคิดนะครับนะ อันดับที่5เนี่ยผมให้เป็นแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับชำแหละพิสดารจากนรกนะครับโอ้โหมันก็ตั้งชื่อซะคือแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยนะครับเป็นชื่อของชายคนหนึ่งนะครับที่ติดอยู่ในหน้าของประวัติศาสตร์ของประเทศอังกฤษนะครับ ชาวอังกฤษนะครับและชาวโลกเนี่ยรู้จักเขาดีชายคนนี้นะครับเป็นฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยที่ฆ่าคนมาแล้วเนี่ยนับไม่ถ้วนคือแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยนะครับ เขาเริ่มฆ่าเหยื่อนะครับโดยเหยื่อที่เขาฆ่าเนี่ยก็คือโสเภณีนะครับจำนวนนับไม่ถ้วนเลยนะซึ่งเป็นย่านสลัมนะครับย่านหนึ่งนะครับในลอนดอนคือผมสรุปไปง่ายนะครับแม่งไม่มีบอกให้ผมนะผมสรุปไปให้เท่าที่ผมจำความได้นะครับปัจจุบันนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยเป็นใครนะครับมีการเขียนบทความถึงแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยออกมาอย่าง เยอะแยะนะครับและก็หลายบทความนะครับบ้างก็ว่าเป็นลูกนักการเมืองนะครับหรือบ้างก็ว่าเขาเป็นหมอเพราะเหมือนว่าเขาจะเชี่ยวชาญในการผ่าเส้นเอ็นเชี่ยวชาญในการใช้มีดผ่าศพเนี่ยผ่าคนเนี่ยเป็นๆเนี่ยนะครับเหมือนเขาจะเชี่ยวชาญเหมือนเรียนมาอะไรอย่างเงี้ยคนก็บอกว่าเป็นลูกของราชินีราชาอะไรเลยนะของอังกฤษนะครับ นะครับปัจจุบันนี้นะครับก็ยังไม่รู้เลยว่าแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยเป็นใคร อันดับที่4นะครับศพสยองข้างทางนะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่15 มกราคม 1947 นะครับเป็นคดีสยองขวัญนะครับเป็นคดีการตายของอลิซาเบธชอนนะครับ หญิงสาวนะครับที่ตายอย่างน่าสยดสยองศพของเธอเนี่ยถูกพบที่สวนสาธารณะตอนเช้าตรู่นะครับซึ่งตรงนั้นนะครับที่พบศพเธอเนี่ยไม่ได้เป็นจุดที่ลับตาหรืออะไรนะครับเป็นจุดที่แบบคนเดินไปยังไงก็เห็นน่ะร่างกายของเธอเนี่ยนะครับถูกหั่นออกเป็น2ท่อนก็หลังจากที่มีผลชันสูตรออกมานะครับก็พบว่าทางทวารหนักของเธอเนี่ยทั้งตูดเนี่ยถูกเศษหญ้าแล้วก็เศษเนื้อเนี่ยยัดไว้นะครับก่อนที่เธอจะเสียชีวิตนะครับถึงแม้ว่าในเวลาต่อมานะครับตัวฆาตกรเนี่ยจะส่งของขวัญเนี่ยไปให้ตำรวจซึ่งในกล่องของขวัญนั้นนะมีของเครื่องใช้นะครับของหญิงสาวคนนี้อยู่นะแล้วก็มีข้อความกำกับด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยแหละคือคนฆ่าคือคนที่ลงมือฆ่าเธอเองกับมือนะครับแต่ตำรวจเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะตามสืบได้นะปัจจุบันนะครับแฟ้มคดีนี้ของเธอยังอยู่ในสน.แห่งหนึ่งในลอสแอนเจลิส คดีที่3นะครับฆ่ารัดคอแห่งบอสตันนะครับฆาตกรต่อเนื่องนะครับที่ฆ่ารัดคอผู้หญิงนะในบอสตันฆ่าไปหลายศพนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กคนแก่ผู้หญิงผิวขาวผิวดำโดนหมดนะครับต่อมานะครับชายที่ชื่อว่าอันเบิร์กผู้ซึ่งถูกตำรวจเนี่ยดำเนินคดีนะครับด้วยข้อหาเล็กๆกับสารภาพว่าเขาเนี่ยแหละคือฆาตกรอย่างไรก็ดีนะครับถึงแม้ตัวเขาเนี่ยจะสารภาพนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนฆ่าผู้หญิงเหล่านั้นนะครับและก็สารภาพว่าที่ทำไปเนี่ยต้องการจะฆ่าข่มขืนนะครับแต่หลักฐานหลายๆอย่างนะครับกลับบ่งชี้ว่าไม่ใช่เขามีบางคนเนี่ยนะครับบอกว่าที่อัลเบิร์กเนี่ยนะครับให้การอย่างนั้นน่ะเขากำลังบอกว่าใครคือฆาตกรต่างหากเขาอาจจะโดนบังคับให้สารภาพ จากฆาตกรตัวจริงก็ได้นะครับ และแม้ว่าหากจะเป็นเช่นนั้นเราก็ไม่อาจจะทราบนะเพราะ4 ปีหลังจากเขาสารภาพเนี่ยเขาถูกแทงตายในคุกและความจริงก็ตายไปพร้อมกับเขานะครับ คดีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย2นะครับยาพิษปริศนา ยาแก้ปวดนะครับพาราเซตามอลเนี่ยเข้าใจป่ะทุกคนน่าจะรู้จักนะครับใช้กันบ่อยด้วยนี่ผมเนี่ยคนนึงเนี่ยใช้บ่อยนะครับลองจินตนาการดูนะหากมีคนบ้าคนหนึ่งเนี่ยเอายา ไซยาไนด์เนี่ยยาพิษร้ายแรงนะครับเมื่อออกฤทธิ์แล้วเนี่ยมีแค่ตายอย่างเดียวเท่านั้นใส่ลงไปในยาเหล่านั้นนะแล้วก็บรรจุมันลงกล่องตามปกตินะครับจากนั้นก็วางแผงขายแล้วก็มีคนเนี่ยซื้อไปกินนะครับเขาจะเป็นอย่างไรทีนี้นะครับเลิกจินตนาการแล้วมาฟังผมดีกว่าในอดีตนะครับยาไทลินอลเนี่ยนะครับมันยังเป็นแคปซูลอยู่คือมันไม่ได้เป็นเม็ดอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้นะคือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นนะครับที่อเมริกานะในปี 1982 นะครับจู่ๆเนี่ยก็มีลูกค้าหลายคนนะครับกินยาชนิดนี้เข้าไปแล้วก็ตายเฉยเลยนะครับเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลายแห่งนะครับในเวลาที่ใกล้เคียงกันนะครับเขาว่ากันว่ามันเป็นการฆ่าแบบสุ่มนะครับไม่มีเป้าหมายตายตัวแน่นอนว่านักจิตวิทยาหลายคนนะครับก็ออกมา ตอบคำถามนี้นะครับ ว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ว่าการฆ่าแบบนี้นะครับมันไม่ใช่การฆ่าแบบเจาะจงนะครับมันเป็นการฆ่าแบบสุ่มซึ่งมันไม่มีเป้าหมายตายตัวหรือชัดเจนนะครับคือใครโชคร้ายก็โดนอะไรอย่างเงี้ยและแน่นอนว่าคนร้ายเนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับมันใส่ยาบรรจุไปในนั้นเสร็จคือมันก็แค่นั่งนะครับหน้าจอทีวีนะครับแล้วเปิดรอดูข่าวนะครับ สังหารโหดนางงามเด็กวัย8 ขวบนะครับ เมื่อวันที่ 25 ธันวา ปี 1996 นะครับ วันคริสต์มาสสำหรับใครหลายๆคนแต่มันคือวันสุดท้ายนะครับ ของเด็กสาวที่อายุเนี่ยยังไม่ถึง8 ขวบเลยเช้าก่อนวันเด็กผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตนะครับแม่ของเด็กผู้หญิงคนนี้ได้รับจดหมายนะครับจากใครไม่รู้ไม่ทราบชื่อนะในจดหมายนะครับเขียนว่าลูกสาวของเธอเนี่ยถูกลักพาตัวไปนะคือทางตำรวจนะครับก็เริ่มออกหาตัวลูกสาวของเธอนะครับแต่ก็ยังไม่มีใครเนี่ยตามพบตำรวจเนี่ยลองให้พ่อแม่ของเธอเนี่ยค้นในบ้านอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าผู้หญิงวัย8 ขวบคนนี้ถูกพบศพนะครับในใต้ถุนบ้านของเธอเองนั่นแหละนะเธอถูกรัดคอนะครับและก็ทุบกะโหลก จนเธอเสียชีวิตแต่มันก็มีหลักฐานที่น่าสงสัยอยู่นะนั่นก็คือโน้ตหรือจดหมายลักพาตัวของผู้เขียนนะครับถูกเขียนโดยปากกาในบ้านนั่นเองนะครับแต่ลายมือเนี่ยมันไม่ใช่ของคนในบ้านนะครับ จากการสืบสวนเนี่ยไม่มีหลักฐานนะว่าคนในบ้านเนี่ยเกี่ยวข้องกับการตายของเธอเลยปี 1996 เนี่ยนะครับวิทยาการเนี่ยมันไม่ได้อ่อนด้วยนะคือเขาว่า ปี 1996 อ่ะมันอาจจะเทียบไม่ได้กับปัจจุบันนะครับแต่ณสมัยนั้นนะมันก็ไม่ได้อ่อนถึงขนาดตามหากันไม่ได้การสืบสวนเนี่ยก็ทันสมัยแล้วนะครับแต่กลับไม่มีอะไรอธิบายเรื่องนี้ได้เลยคดีนี้นะครับยังหาตัวฆาตกรไม่ได้เช่นกันถึงแม้ว่าตำรวจเนี่ยนะครับจะตามจับผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่านายมาร์คนะครับและแน่นอนว่านายมาร์คก็สารภาพหมดเปลือกเลยนะครับสารภาพหมดเปลือกเลยแต่ ผลปรากฏว่า DNA ของนายมาร์คไม่ตรงกับที่พบนะครับบนศพของเด็กผู้หญิงนะซึ่งศาลนะครับไม่สั่งฟ้องนะครับทำให้คดีนี้กลายมาเป็นปริศนาอีกครั้งนะครับเอาเป็นว่าใครชอบคลิปผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับกดแชร์ด้วยก็ดีส่วนใครที่แม่งมาเม้งกดส้นตีนแบบว่ากูจะแชร์ทำไมในเมื่อเรื่องของมึงมันไม่ดีเรื่องของมึงมันเป็นเรื่องแบบนี้มึงก็ไม่ต้องแชร์กูบอกให้คนที่เขาอยากแชร์มึงเข้าใจไหมเวน นะครับ อ่ะนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับผิดพลาดตรงไหนมีคำหยาบคายตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ